แปดนะ
อันนี้ชั่วคราวหรือค้างคืน
อ่าชั่วคราวนะ
ชั่วคราวเหรอกี่ชั่วโมง
ถ้าอยาก ถ้าอยากค้างคืนต้องให้เยอะๆน่ะพี่ให้สองร้อยพี่ได้แค่สองนาทีน่ะ
ใช่เหรอ สองนาทีเหรออุ้ยเสร็จพอดีเลย
เอ็กซ์ซันดันปวดวะนี่
<laughs> เล็กสั้นขยันซอย คนล่าสุดนี่ไส้ขาดไปยังยังเย็บไม่ติดเลยเด้อ
เขาไส้ขาดกับคนอื่นอะดิไม่ใช่พี่แน่ๆน่ะ
ไม่พี่เอามีดแทงท้องอ่ะไม่มีอะไรหรอก
กระซวกไส้เขาอยากกระซวกไส้มีกระซวกไส้
กระซวกไส้พูดชัดๆนี่กระซวกไส้
ป๊าป๊าหนูยังไม่สอนพูดนี่
ลิ้นเป็นอะไรเนี่ย ลิ้นเป็นอะไรหึ
ลิ้นก็เป็นลิ้นไงพี่จะมาตะมวยกับหนูไหมล่ะ ลงมาลงมา รอหนูขึ้นไม้อ๋อ หนูจะฟ้องว่าป๋า โทรเรียกป๊าป๊าก่อนเรียกโอ๊ย
เด็กดื้อต้องโดนตี ส่วนเด็กดีต้องกลืน
คืนอยู่แล้วนะมันจะคาวๆหน่อยนะ
ผมไม่ส่งโรงพยาบาลละ นี่นี่ สู้มือนักเหรอฮะ มันสู้มือใช่ไหม อ้าวหนูไม่อยากใช้นามสกุลพี่เหรอ
อากุลพี่ลากุลใดน่ะ หนูก็ไปขอป้าป๋า
จาโน
พี่ชายชื่อยังไง
เราถามคนไหนอ่ะ
ถามคนใส่หมวกกันก็ได้
อ่ะเราพูดพร้อมกันดีกว่าพูดพร้อมกันดีกว่าหนึ่งสองสามเลยครับ
พี่พี่ไปเล่นตรงนู้นปะ
เอาอีกทีไหมเอาอีกทีไหมเอาอีกทีไหม
นั่นน่ะ นั่นน่ะ
โอเค
เห็นป้อมยามมะ
อีกทีหรือเปล่า
เอาอีกทีไหมหนึ่งสองสามเลยครับ
ครับ โอเคไหม
พี่ พี่ถุยน้ำลายก่อน
ฮะ
พี่ทีละคนน่ะเอาคนใส่หมวกกันชื่ออะไรนะ
ชื่อเอ็ดครับ
พี่เอสเหรอ
เดี๋ยว
พี่อีกคนนึงอยาก
ชื่อลิกครับ
ฮะ
ชื่อลิก
ลิกพี่ลิก
ใช่คือผมได้วีซ่ามาผมไม่เคยร้องเพลงเลยรู้ปะ
ฮะ เปิดหมวกชีไปเปิดหมวกตอนนี้ไง
เปิดใจได้เลยป่ะครับตรงนี้
ร้าน
君の虜になってしまう。
อย่าไปแบ่งหัวใจให้ใครนะ
เฮ้ยลิกเก็บหัวใจไว้ดีๆนะ
แล้วคุณ แล้วคุณไปอยู่ในหัวใจใครอีกหรือเปล่า
ไม่มีน่ะ
โอเค
อารมณ์ไม่มีหัวใจสมองก็ไม่มีน่ะ
<laughs> ลิกเราก็มีกฎนะเว้ย
กดว่าไงพี่ของแกงเรา
กฎข้อหนึ่งห้ามลักทรัพย์พี่อะไรแป๊บนึงกูคิดไม่ออก
เธอเชื่อไหมความรักมักทำให้เราหลับตา
ตัว
ปล่อยหัวใจช้าช้าล่องลอยข้ามคืนแห่งฝัน หมอกดูคล้ายลอยผ่าน ใจดวงนี้ก็มีแต่เธอทั้งนั้น
อืม
ทุกทุกคำเริ่มพัน เอ่ยผ่านใจ ไอ้เหี้ยผมชอบท่านี้แบบแม่งโคตรแม่งอย่าง
เอา
ไอ้เหี้ยลิกไอ้เหี้ยอะไรแล้วพี่พี่บินมา
ลำอะ โย่อันนี้ก็สิกันใช่เหรอไหนอะ
โย่
บินบินฝั่งนู้น
และนี่ก็เสียงจากเด็กวัดแข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กไง
เฮ้ย
บินไปละ
พูดเบาๆแต่ไกลไปเจ็ดวัดมึงตั้งใจฟังนะ
เฮ้ย แต่เอ้ย
เออ
เพลง
ก่อน
ก่อน
นี้เพลง
จะบินก็นิ่งมาก่อน
จะเรียกมึงเรียกมาก่อนเฮ้ย
เอ้ย พอเราเป็นแฟนกันปุ๊บมันจะพากันรุ่งเรืองน่ะ
อ๋อเราจะลุ่งโลดเลยใช่ไหม
รุ่งโรจน์มีแต่ความชิบหายเลยน่ะ
กลัวมึงมาเขาเขียวนี่
โดนตกแล้วน่ะ
อยู่คนเดียวมานานกับความเหงาใจ วันเวลาผ่านไปกันนานแสนนาน
เขินอ่ะ
ในหัวใจ ฉันเองก็ยังต้องการใครสักคน ที่คอยดูแลและห่วงใย จนวันหนึ่งที่เธอได้ผ่านเข้ามา ความอ่อนล้าที่มีก็จางหายไป
เฮ้ยร้องโคตรเพราะ ไทเกอร์ ดูจอโน้ตดิ
คงเป็นเธอที่ทำให้ฉันเป็นคนใหม่เธอคือหัวใจ
ร้องเพลงเพราะมาก
ของฉันตั้งแต่นี้
เธอคือคนที่ฉันตามหา
ที่ฉันตามหา
มาแสนนา
แสนนาน
น
และเป็นคนที่ฉันใฝ่ฝัน ในหัวใจ แม้ชีวิตของฉันตอนนี้
จะเป็นเช่นไร
เป็นเช่นไรก็อยากให้รับรู้ไว้ อยากบอกความรั
อยากบอ กว่ารัก
ก
รักเธอเหลือเกิน
แม้วันคืนล่วงเลยพ้นเป็นปี
แม้วันคืน เป็นปี
แต่คืนนี้ จะบอกเธอนะคนดี อยากให้เธอเชื่อฉันคนนี้ ฉันรักเธอ
อ่ะแล้วละลายเป็นมาร์ชเมลโล่โดนไฟเลยนะเนี่ย
เขาบอกเขาเล่นน้ำลายอะไรทุกอย่าง
ไม่ใช่
เอาแล้ว
อันนั้นบอกว่าอัน
เขาบอกเขาเล่นน้ำลายแล้วก็มันมีโรคอะไรโดนโดนไฟอะไรกัน
พิเศษ ทุกๆวัน เมื่อไรที่ฉันโลมาไปไหนวะ โลมาอยู่ทำหน้าที่ไหมเนี่ยวันเนี้ย
Reloading.
No more charges left.
เชดเค
One enemy remaining.
สวยเฮ้ยโผล่โผล่ขามาแล้วเห็นไหมสวย
ฮัลโหลที่ร้านอยู่ไหนเหรอ
ไปนอนโรงพยาบาลครับ
มารับหน่อย
เตรียมไป airdrop อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ลาดกระบังน่ะ
โอเคครับแต่ว่าไปนอนโรงพยาบาลก่อนนะ
โอเคเดี๋ยวเขารอโอเคครับ
อ้าว
จีบเหรอ
หนูจีบอยู่น่ะ
เพิ่มไปอีกคนหนึ่งไหม
จีบอลิสเหรอ
หนูจีบไอพี่อะพี่เล็กอยู่น่ะไม่ดีเหรอ
จีบลิศก็เหมือนจีบพี่แหละ
จริงครับ
นะเหรอ
ใช่ครับจีบจีบลิศก็เหมือนจีบคนทั้งแก๊ง
เฮ้ยตัวนี้ไม่เคยมาเลยน่ารักน่ะบรรยากาศดีนะ
เดินดูเดินดูเดินดูกันเลย
อยากพามาฮันนีมูน
เส้นผมมันเปลวสวยเลือกตาสะท้อนแสงไฟทำให้ฉันคลั่งไคล้หลงไหล
คนนี้ร้องเพลงเพราะจริงเป็นเสียงที่แบบน่ารักชะมัดเลย
มองและยิ้มแอบคิดบางอย่างในใจ
แป๊บนึงนะพี่เป็นแฟนกันเหรอ ไม่ใช่นะแต่ว่าตามจีบเขาอยู่นะ
นั้นมีเพียงแสงลำไรจะเกินไปไหม
แต่พี่ฟังเพลงจบเดี๋ยวพี่มาให้คำปรึกษาแป๊บนึง
ถ้าไม่เร็ว
ไปนักอีกสักพักอยากจะรักอยากจะรู้จักใจดีกว่านี้เขาร้องเพลงให้เราหรือเปล่านะเราเขินนะ
ที่มี
ลมหายใจ
จะเร็วจะช้าก็อยากให้รู้ว่าในคืนนี้ฉันขอให้เธอ
จำเอาไว้ถึงแม้ว่ามันจะนานเท่าไรอารมณ์สุดท้ายเขาร้องให้เราหรือเปล่าทำไมเราเขิน
ไปพร้อมๆกัน กินกายจะมีความหมาย บอกเล่าเรื่องราวมากมาย
เขาหล่อพี่ตามจีบเลยหล่อเหรอ
ฝันก็กลายเป็นจริง
ไม่รู้อ่ะเจอกันใครไม่เคยเปิดหน้าเขาเลยดูสิ
กระซิบบอกเธอว่ารักสัญญาว่าจะไม่ทิ้งให้เป็นผู้หญิง ของฉันแค่คน
ของฉันแค่คน
เดียวเมื่อเส้นขอบฟ้า
เดียวในเส้นขอบฟ้า
นั้นกลายเป็นสี
นั้นกลายเป็นสี
เทาๆจะปลดปล่อยความเหงา
เทาเทา
ให้ใจเราแนบใจ กัน ถ้าไม่เร็วไป
ถ้าไม่ เร็วไป
นักอีกสักพักอยากจะรักอยากจะรู้จักเธอให้ดีกว่านี้
นักอีกสักพัก
อยากจะมอบให้เธอแต่สิ่งดีๆแต่ที่มี
ร้องเพราะมา
ลม หายใจ
ก
จะเร็วจะช้าก็อยากให้รู้ว่าในคืนนี้ฉันขอให้เธอนั้นจำเอาไว้
หนูว่าร้องเพราะไหมชื่ออะไรอะขวัญตาเหรอ
ถึงแม้ว่ามันจะนานเท่าไร
พี่ชอบลุคเด็กน้อยเหรอครับโอ้โห
อารมณ์สุดท้ายถ้าไม่
ไม่ชอบคนที่ดูโตโตโต
เร็วไป นักอีกสักพักอยากจะรักอยากจะรู้จักเธอให้ดีกว่านี้ อยากจะมอบให้เธอแต่สิ่งดีๆ ตราบที่มีลมหายใจ
พี่หนูเป็นคนติดตามไหมช่วยถามอะไรหน่อยได้ไหมได้ครับในเกม
จะเร็วจะช้าก็อยากให้รู้ว่าในคืนนี้
ในเกม
ฉันขอให้เธอนั้นจำเอาไว้
ชอบคนโตโตกว่า
ถึงแม้ว่า
แม้ว่ามันจะนานเท่าไหร
เท่าไร อารมณ์สุดท้าย
อารมณ์สุดท้า ย
เราจะไป
เราจะไป พร้อมๆกัน เฮ้ยเพลงนี้ อย่าไปให้หัวใจใครมั่วซั่วนะ
ไม่ได้ให้ใครเลยครับ
ให้ไม่ให้ใครแล้วพี่ให้ใครอ่ะ
แล้วหนูอยากได้หรือเปล่าล่ะ
ก็หนูอยากได้ไง
อยากได้ก็ต้องเอาไปให้ได้นะ
ได้นะแต่จะมา วุ่นวายใจทุกวันเลยนะ
อ๋อ ได้ยินเสียงนาฬิกาไหมครับ
ได้ยินนะ
โอเค
โอเคบ๊ายบายนะจุ๊บมั่ว
บ๊ายบายครับ
คิดถึงนะนะบอกไว้ก่อน
เอ้ย